สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับนะครับพิธีกรนะครับ วันนี้ผมนายธาราธรประดับสุขนะครับวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการนะครับสำนักงานเกษตรอำเภอลำดวนนะครับ ได้มาเป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ ครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเรียนเชิญ นายสรัญญพัฒน์ยืนยาวนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตำดมนะครับเราต้อนรับนะครับเรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธานคณะกรรมการประกวดอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านอกมดีเด่นระดับจังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2565 กระผมนายสรณพัฒน์ยืนยาว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตรำดม ในนามของส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพี่น้องชาวตำบลตรำดม ขอต้อนรับท่านประธานและคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่งครับ ในโอกาสที่ท่านให้เกียรติมาเป็นคณะกรรมการในการประกวดอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรืออกม ดีเด่นระดับจังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2565 ของนางพิมลพรเกียรติสกุล อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรืออกมดีเด่น อำเภอลำดวนในวันนี้ ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งใน 5 อำเภอของจังหวัดสุรินทร์
ตัวของน้องพิมลพรเองนะครับ ซึ่ง เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่มีความตั้งใจจริง ๆนะครับ ในการที่จะ รับแล้วก็เปิด รับความรู้ในด้านต่างๆ คือเป็นคนที่ ไม่เคยทำตัวเหมือนน้ำที่ล้นแก้ว
คุณนกเนี่ยเป็นอาสาสมัคร ซึ่งเขาทำคุณงามความดีไว้เยอะ ผมอยากให้ลูกๆนักเรียนเนี่ยได้มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ มานำความรู้ไปกระจาย ให้มัน กว้างไกลยิ่งขึ้น
มาวันนี้มาสนับสนุน ต้องเป็นที่หนึ่งนะหัวหน้า เนาะเพราะว่าเหมือนน้องบอกว่า เป็นกำลังใจของหัวหน้าสันติ ที่ท่านส่ง เนาะ
ขออนุญาตเปิดแมสนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ คัดเลือกอกมดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปี 2565 ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ข้าพเจ้านางสาวเอ้ยนางค่ะ นางพิมลพรหรือนางพิมลพรจิรดิษฐ์สกุลค่ะ ค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะ อยู่บ้านเลขที่ 147 หมู่ 6 บ้านหนองยางตำบลตำดมอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็ในส่วนของนกคือจบการศึกษา วิศวกรรมศาสตร์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครที่กรุงเทพค่ะ พอดีว่าโตที่นี่แต่ไปเกิดไปใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพ ก็เลยอาจจะฟังภาษาเขมรไม่ออก แล้วก็คือใช้ชีวิตแบบคนกรุงเทพเลยค่ะ คือก้าวมาอยู่ตรงนี้คือจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่เคยใช้ชีวิตก้าวไปก้าวเดียวก็ซื้อของใช้ของกินได้แล้ว แต่ตอนนี้คือเฉพาะแค่โค้กขวดเดียวต้อง3 กิโลค่ะ ถึงจะได้กิน ก็ชีวิตคนเรามันง่าย ๆ คือถ้าเราไม่ยึดติดอะไรมากมาย คือเราทำให้ตัวให้เหมือนจิ้งจก เราก็จะอยู่ได้อย่างพอเพียงค่ะ ก็ในส่วนของนก จะบอกว่าทำงานจิตอาสาค่ะ เริ่มจริงจังเมื่อพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 สวรรคตอะค่ะ เมื่อปี 2559 พอท่านสวรรคต คือตอนนั้นรู้สึกว่าทุกช่องถ่ายภาพและพระราชกรณียกิจของท่านทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าเราน่าจะถอยตัวเองกลับมา เพราะตอนนั้นคือทำแต่ขนมอย่างเดียวค่ะทำขนมส่งร้าน แล้วพอกลับมามองที่สวนตัวเองอะคือมันเป็นด้านการเกษตรโดยตรง ก็เลยขอใช้ชีวิตแบบด้านการเกษตรดีกว่า ก็เลยเดินตามรอยพ่อด้วยการทำแบบในชีวิตที่เรามี แล้วก็หลังจากวันนั้นก็ทำงานด้านจิตอาสา เริ่มทำทุกอย่างที่เป็นจิตอาสา ทุกที่ที่มีโอกาสเราทำหมดค่ะ ประวัติของนกก็คืออดีตเคยเป็นประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหมู่บ้าน คณะกรรมการอนุคณะอนุกรรมการระดับอำเภอค่ะ แล้วก็คืออยู่ตรงนั้นได้สักพักพอถึงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราควรจะเริ่มงานใหม่ที่มันใช่งานที่เราชอบอะค่ะนกก็เลยถอยออกมาแล้วยึดงานที่เราชอบจริงๆ ก็คืองานด้านการเกษตร แล้วก็ได้เข้ามาเป็นอาสาเกษตรหมู่บ้านของหมู่บ้านประมาณ 3 ปีค่ะ ในส่วนตรงนี้คือมันเป็นงานที่ถ้าเรารักอะค่ะทำอะไรที่เรารักใจเราจะไม่มีข้อแม้ เราจะรู้สึกมีความสุขที่เราได้ทำค่ะ ก็หลังจากที่นกได้ทำงานด้านอกมเดี๋ยวอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อหัวหน้าสันติของเราค่ะ ก็ในส่วนของนกนอกจากจะเป็นอาสาด้านเกษตรนะคะ ก็จะเป็นอาสาในเรื่องของการเป็นประธานกองทุนหมู่บ้านที่เข้ามาดูแลชุมชนค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของด้านจะบอกว่าไงดีคะก่อนที่จะเข้ามาเป็นอาสาเกษตรก้าวเท้าแรกเข้ามาเจอหัวหน้าประหยัดก่อนเลย ตอนนั้นคือไม่รู้จักใครในสำนักงานเกษตรก้าวเข้ามาปุ๊บบอกหัวหน้าว่าหัวหน้าคะคือหนูเข้ามาเจอใครหนูเรียกหัวหน้าเนาะเข้ามาปุ๊บหัวหน้าคะคือหนูอยากทำเกษตร อยากทำเกษตรอินทรีย์หนูต้องทำยังไง หัวหน้าก็เลยบอกว่าใจเย็นๆคือถ้าเราจะทำงานที่มันเป็นแบบเป็นไปอย่างเงี้ยเราต้องตามขั้นตอน อย่างแรกคือเราต้องเข้ารับการอบรม หัวหน้าก็เลยบอกว่าอายุเท่าไหร่ ก็อายุอยู่ในช่วงเป็นเครือข่าย Young Smart ได้ ก็เข้าไปเป็น Young Smart Farmer แล้วก็ได้รับการอบรมเรียนรู้ทุกอย่างทุกขั้นทุกตอนว่าการที่เราจะใช้ชีวิต ไปต่อได้ในด้านการเกษตรเราต้องเรียนรู้และพัฒนาแล้วสามารถมาต่อยอดสอนทุกคนได้ค่ะก็ได้เข้ามาเป็นเครือข่ายยังสมาร์ทหลังจากนั้น ก็กระเถิบเข้ามาเป็นอาสาเกษตรหมู่บ้านเพราะว่าพอเราได้ทำงานตรงนี้เราเริ่มรู้สึกว่ามันใช่แล้วมันใช่ที่ที่เราควรจะอยู่ค่ะพอจากเป็นอาสาเกษตรหมู่บ้านแล้วณปีนี้ก็คือหัวหน้าก็ดันให้ขึ้นเป็นเกษตรต้นแบบเพราะว่าอายุเริ่มเป็นอย่างไม่ได้แล้วค่ะต้องเป็นต้นแบบก็ได้ขึ้นมาเป็นต้นแบบแล้วก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมค่ะ ในส่วนของการที่สวนของนกตรงนี้ค่ะ จากที่มันมีแบบทุกอย่างนกก็เลยขอหัวหน้าเข้าเป็นเครือข่ายสพกเพื่อที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านทุกอย่างที่เรามีของนกจะถนัดด้านการแปรรูปคือปลูกอะไร ถ้าเราขายไปเราจะไม่ได้ราคาแต่ถ้าเราปลูกแล้วเราแปรรูปไม่ว่าจะข้าวไม่ว่าจะเห็ดไม่ว่าจะทุกอย่างอะค่ะที่เรามีแปรรูปผลผลิตเราจะเพิ่มมูลค่าหลังจากนั้นมาทุกอย่างมันจะมาเป็นสเต็ป แล้วถ้าเราเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วเราบอกต่อชาวบ้านทุกคนก็จะแบบ อันไหนเขาทำได้เขาก็ทำอันไหนทำไม่ได้ก็เป็นองค์ความรู้เพิ่มเติมค่ะ ส่วนผลผลิตที่นกได้อาจจะไม่เลิศหรูเพราะเราใช้ยึดหลักความพอดีพอเพียงคืออย่างเมล็ดพันธุ์ต้นไม้ที่มีอยู่ตรงนี้ค่ะ คือทุกอย่างที่เราอยากปลูกเราก็ไปเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็มาปลูกเอง คือเราขายราคาบ้านๆเราไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากมายผลผลิตเราออกตัวไหนเราก็ขายตัวนั้น ค่ะก็จริงๆก็อยากทำได้แบบที่สมเลิกที่ปลูกแก้วมังกรเนาะแต่ว่าคือด้วยต้นทุนชีวิตทุกคนไม่เหมือนกัน ต้นทุนหนูทำได้เท่านี้ก็ทำในแนวของหนูอะมันจะได้ไม่เจ็บตัว ค่ะก็เลยแบบ ยึดหลักพอดีพอดีไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็จะสอนชาวบ้านคือทุกคนที่มาถามหนูว่าทำยังไงทำอะไรหนูจะเน้นเลยว่าทำอะไรก็ได้ที่เป็นเราเพราะว่าถ้าทำอะไรที่เป็นเรามันจะยั่งยืนค่ะ ก็ ในส่วนของนกอะค่ะจะเป็นแนววนเกษตรเพราะว่า ด้วยความที่ว่าพื้นที่นาตรงเนี้ย มันมีแต่นาเนาะเมื่อ10 ปีที่แล้วอะค่ะตรงนี้ก็เป็นพื้นนาแต่หลังจากที่ทุกคนก้าวมาตอนนี้10 ปีแล้วจะเป็นป่าที่เราสร้างเอง คือเราสามารถสร้างให้ระบบนิเวศมันดีได้นี่ถ้าทุกท่านได้มาตอนกลางคืนนะทุกท่านจะเห็นหิ่งห้อยบิน เต็มสระเลยค่ะ เพราะว่านกรู้สึกว่าการที่เราสร้างระบบนิเวศให้ดีอะ เรามีความสุขในจากข้างในแล้วเราจะบอกต่อทุกคนได้อย่างมีความสุขค่ะ ก็ในส่วนของนานกอ่ะคือนกจะทำเกษตรอินทรีย์แต่ว่าไม่ได้ขึ้นตรงด้านเกษตรอินทรีย์เนาะเพราะว่าขั้นตอนจะเยอะแล้วคือด้วยต้นทุนเราน้อยเราเชื่อว่าเราทำอินทรีย์ เราใช้ใจทำฉะนั้นคนที่ซื้อสินค้าจากเราเขาก็ใช้ใจซื้อจากเราค่ะก็เลยจะแบบทำอินทรีย์เสร็จพอเกี่ยวข้าวเราก็จะไถกบตอซังแล้วก็ปลูกพืชหลังนา แล้วก็จะนกก็จะพยายามบอกชาวบ้านนะคะแต่ส่วนใหญ่จะทำกันไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์ว่าบ้านเราอ่ะวัวเขาปล่อยพอถึงเวลาปลูกวัวก็จะเข้ามากินของนกก็คือปลูกวัวก็เข้ามากินทุกปีแต่ก็จะทำไปเรื่อยๆคือค่อยๆทำรั้วตามสเต็ปค่ะก็ในส่วนสวนนกอ่ะจะไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างจะทำด้วยความพอดีคือใช้ปุ๋ยน้ำหมักที่เราทำเองเรียนรู้มาจากสำนักงานเกษตรสำนักงานต่างๆที่ให้ความรู้เก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์นำมาใช้กับตนเองพอเราใช้กับตนเองแล้วดีเราก็จะบอกต่อชุมชนบอกต่อชาวบ้านเพื่อเป็นการลดต้นทุนค่ะ ก็ ในส่วนของการเป็นอาสาเกษตรเริ่มเสียงสั่นนิดนึง <laughs> ค่ะพอพูดเร็วแล้วเสียงจะสั่นแต่ว่ายังไหวอยู่นะคะ ค่ะ สั่นสู้อยู่ค่ะก็การครองตนนะคะ จะบอกว่าชีวิตนกไม่มีอะไรมากมายคือที่บ้านจะมีอยู่กันพ่อแล้วก็สามีแล้วก็ลูกอยู่กัน4คนการครองตนของนกคือยึดหลักความพอดีคือใช้ชีวิตแบบครอบครัวอบอุ่นคือดูแลซึ่งกันและกัน เราไปข้างนอก เพราะ ในบ้านนะคะไม่มีใครที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมลูกต้องออกแต่พ่อบอกว่าเราต้องรู้จักที่จะให้เพราะถ้าเรายิ่งให้เราก็ยิ่งได้แต่คำว่าได้นี่ไม่ใช่ว่าเราจะหวังที่แค่เงินทองแต่คำว่าให้ยิ่งให้ยิ่งได้เราได้ใจเราได้เพื่อนเราได้เครือข่ายเนี่ยค่ะคือเขาจะบอกว่าเป็นหลักที่สำคัญที่สุดของการเป็นจิตอาสา นกอาจจะไม่เก่งเหมือนใครๆแต่ที่สุดของในใจเราคือเรารู้สึกว่าเราทำงานแล้วเรามีความสุขเราได้ใจของคนเราเดินไปไหนแล้วเขายิ้มให้เขาถามสารทุกข์สุขดิบนี่คือความสุขที่มีค่ะ ส่วนการครองตน ของตนของคนการครองคนของนกก็คือ เราจะไม่ได้อยู่แค่เพียงเราเพราะว่าชีวิตเราต้องอยู่ครอบคลุมกับทุกคนใช่ไหมคะเราก็ใช้ชีวิตทำงานบูรณาการร่วมกันอย่างนกเป็นกระบอกเสียงเล็กๆจากชาวบ้านที่ดูว่าชาวบ้านต้องการอะไรนกก็จะเป็นสื่อให้ชาวบ้านนำเสนอจากหน่วยกับหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นเกษตรอบต.พัฒนาชุมชนกศน.คือทุกภาคส่วนที่เราสามารถที่จะช่วยเขาได้แล้วก็ เพิ่มเติมก็คือเครือข่ายเด็กและเยาวชนค่ะที่ทำงานครอบคลุม มันก็เหมือนกับว่าเราเป็นกระบอกเสียงแล้วก็เราก็เป็นเสียงที่รู้ว่าใครตรงไหนมีปัญหาค่ะส่วนการครองงานก็คือการทำงานเราจะยึดหลัก ความพอดี ไม่ทำให้หนักเกินไปไม่ทำให้สูงเกินไปและไม่ทำเช้าชามเย็นชาม เราจะทำงานด้วยใจคือทำงานด้วยใจอะทำยังไงมันก็มีความสุขแล้วงานมันจะแบบเดินเป็นขั้นเป็นตอนเป็นสเต็ปโดยที่เราไม่ต้องวางแผนอะไรมากมายค่ะ ก็ ในส่วนของหน้าที่บทบาทของอกมนะคะ ยิ่งพูดยิ่งสั่นทุกคนให้กำลังใจหน่อยนะคะ หน้าที่บทบาทของอกมที่นกเป็นเนาะ จะบอกว่าคือทุกอย่างที่นกพูดอ่ะมันคือตัวนกเองเลยหน้าที่นกรู้แค่ว่าอกมมีหน้าที่คืออย่างแรกที่อกมต้องทำเราต้องเข้าไปสำนักงานเกษตรเพื่อรับฟังข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ทุกท่าน บอกให้เราฟังเรียนรู้และรับฟังแล้วมาบอกต่อชาวบ้าน แล้วเมื่อชาวบ้านมีปัญหาเราก็เรียนรู้และรับฟังจากชาวบ้านแล้วนำบอกต่อสู่เจ้าหน้าที่เกษตรค่ะส่วนใหญ่นกจะดำเนินงานตามสเต็ปประมาณนี้ค่ะก็ในช่วงแรกๆของต้นปีก็จะเป็นการขึ้นทะเบียนเกษตรนกก็จะ เข้าอบรมเข้าประชุมของสำนักงานเกษตรก่อนเพื่อรับข้อมูลว่าปีนี้เราจะต้องทำยังไงในขั้นตอนการขึ้นทะเบียนเพราะว่าแต่ละปีอาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างปีนี้ก็คือทางเกษตรอาจจะเน้น ให้เราขึ้นทะเบียนด้วยการใช้ฟาร์มบุ๊ก นั่นแหละค่ะก็อาจจะแบบเป็นสิ่งที่ว่าชาวบ้านเริ่มจะยากขึ้นแล้ว เราก็รับฟังและเรียนรู้ถ้าชาวบ้านทำได้เราก็สื่อสารบอกต่อให้เขาทำแต่ถ้าเขาทำไม่ได้เราเป็นอาสาเราต้องรับฟังและช่วยเหลือค่ะ ก็การที่เราทำงานเราก็จะชี้แจงว่าการขึ้นทะเบียนที่ดีต้องใช้เอกสารอะไรบ้างต้องทำยังไงบ้างพอเรารับเอกสารมาเราก็ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ทุกขั้นทุกตอนจะคือเราจะดูแลทุกคน ที่อยู่ในชุมชนและทุกคนที่ทำนาในพื้นที่ของเรา ค่ะ ก็ ในส่วนของนกนอกจากจะทำงานด้านอาสาเกษตรอย่างเดียวแล้วก็จะมีงานบูรณาการร่วมกันกับภาค ของหมู่บ้านนะคะแล้วก็ของท่านนายกอบตคือจะดูว่าส่วนไหนของเราขาดตกบกพร่องอะไรนกก็ได้นำเสนอของหมู่บ้านก็คืออยากให้พัฒนาด้านการเกษตรคือเหมือนสร้างอาชีพใหม่ให้กับชุมชนอะค่ะเพราะว่าแบบถ้าพูดตรงๆชาวบ้านก็คือทำไปเรื่อยๆเนาะบางทีก็สิ่งใหม่ๆที่ดีๆบางทีเขาก็ยังไม่รู้เราก็ไปหาตัวนั้นอะ มาเพื่อที่จะพัฒนาให้ชาวบ้านค่ะ ก็อย่างของนกปีนี้คือ ทางนายกอบตก็ท่าน เห็นว่าเราอ่ะมีความเป็นจิตอาสาแล้วก็คือน่าจะลุยงานได้ล่ะท่านก็เลยส่งเสริมเรื่องการเลี้ยงด้วงเข้ามาค่ะก็จะบอกว่าการที่ท่านส่งเสริม ท่านนายกเองอ่ะท่านก็ไม่ได้แบบว่า คาดหวังคือท่านอยากให้เราเรียนรู้ลองผิดลองถูกกันก่อนถึงได้ให้หมู่บ้านหนองยางและนกเป็นประธานกลุ่ม มาลองเรียนรู้ดูก่อนท่านนายกบอกว่า ถ้าไปต่อได้ก็ไปถ้าไปต่อไม่ได้ก็คือถือว่าเป็นการเรียนรู้เราค่อยๆดูไปก็ตัวนี้ก็ทำให้กลุ่มนกได้เรียนรู้การเลี้ยงด้วงสาคู ว่าสถานภาพสิ่งแวดล้อมบ้านเราเป็นยังไง ถ้าทำแล้วดีเราก็ส่งเสริมถ้าทำแล้วไม่ดีเราก็ถอยออกมาเราก็เรียนรู้ในขั้นตอนของการใช้ชีวิตของวงจรแมลงอะค่ะประมาณนี้ค่ะ ก็ ในส่วนของ ตัวงานก็จะประมาณนี้ แล้วก็ด้านการถ่ายทอด ความรู้อะค่ะ เนื่องจากว่านกอะได้ไปเรียนรู้กับชาวบ้าน แล้วก็ได้ไปเรียนรู้กับชุมชน แล้วก็เรียนรู้กับสำนักงานที่ส่งให้ไปอบรมแต่ละที่ เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมาก ทำให้เราเกิดความรู้และประสบการณ์ พอเรามีความรู้เราก็สามารถที่จะมาสอนชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้คือหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ไม่ว่าจะเห็ดนู่นนี่นั่น คือเราจากที่ขายอย่างกล้วยหวีละ10 20ใช่ไหมคะ เราก็มาแปรรูปเป็นกล้วยกรอบแก้ว เค้กกล้วยที่ทุกท่าน เห็นอยู่บนโต๊ะอะค่ะท่านกรรมการ ถ้าชิมก็คือรสชาติมันจะเป็นเฉพาะ เพราะว่านกทำด้วยใจ ค่ะขอบคุณค่ะ ทำด้วยใจแล้วใส่ใจกับทุกขั้นตอน ค่ะ ก็ตัวเนี้ย คือทำแล้วแต่ว่าชาวบ้านบางท่านเขาก็ทำไม่ได้เนาะเนื่องด้วยมันต้องใช้ขั้นตอนเยอะ เราก็เอากล้วยกรอบแก้วที่ใช้แบบ วัตถุดิบอะไรไม่มากมาย ใช้แค่กระทะ คือเราพยายามหา อะไรก็ได้ที่ส่งเสริมให้ชุมชนทำได้อะค่ะ แล้วมันก็จะไปต่อได้ ค่ะ เริ่มลืมแล้วค่ะพอพูดเรื่องเค้กกล้วยเดี๋ยวกลับมาใหม่ ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้คือในส่วนด้านอกมเนาะ นกจะบอกว่านกทำงานคือแบบ ทำงานก็คือทำงานจริง ๆ เข้าออกเกษตรจนหัวหน้าเกษตรอำเภอหัวหน้าประหยัดบอกว่า เองเป็นเกษตรตำบลด้วยหรือเปล่าเนี่ย เข้าทุกวัน คือไม่ว่าชาวบ้านจะมีปัญหาอะไรคือเราดูแลเหมือนพี่เหมือนน้อง เราก็เลยแบบว่า อย่างชาวบ้านทางโซนทับกระบือค่ะ เพราะว่าจะมีบ้านใกล้เคียงเนาะเขามีปัญหา ถ้าเขาต้องไปด้วยตัวเองอ่ะบางทีเขาไม่รู้จักเจ้าหน้าที่ไปแล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่แบบสับสน ชาวบ้านก็สับสน ส่วนเราเป็นตัวกลางเรารู้จักทั้งสองคนเราเก็บข้อมูล เราดูแล้วเรียบร้อย เราส่งต่อได้ ง่ายต่อเจ้าหน้าที่ ง่ายต่อชาวบ้าน ถูกไหมคะ ค่ะ ก็ทีนี้ ด้านการติดตามสถานการณ์ เนื่องด้วยเมื่อ 3 ปีก่อนนะคะ มันจะมีโรคไหม้คอรวงเกิดขึ้นในทุกหย่อมหญ้าของอำเภอลำดวน นกก็ได้เรียนรู้จากเกษตร ว่าเมื่อเกิดสถานการณ์อย่างเงี้ยเราต้องทำยังไง เราก็เรียนรู้ด้วยการทำเชื้อราไตรโคเดอร์มา พอเราทำเป็นเราก็สอนต่อชาวบ้าน พอเราสอนต่อชาวบ้านเราก็ใช้เอง เราก็เรียนรู้ด้วยว่าผลผลิตมันดียังไง มันแก้ไขอะไรได้ มันก็ทำให้ชาวบ้านอ่ะแก้ไขทันเวลา ค่ะ แต่ว่าปีนี้สถานการณ์ตัวนั้นไม่มากลายเป็นน้ำท่วม แต่โชคดีที่ทางโซนบ้านนกอะค่ะน้ำไม่ท่วมก็เลยอาจจะยังไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้ที่จะไปแก้ไข เพราะว่าทางนี้คือรอดค่ะ แต่ว่าตำบลอื่นที่คือทุกหย่อมหญ้า ค่ะ ก็ในส่วนของ การเป็นผู้นำและเสียสละ คือนกจะเป็น ได้ทั้งผู้นำและผู้ตาม คือไม่ซีเรียสในเรื่องการใช้ชีวิต เป็นผู้นำก็จากที่เป็นกรรมการ อันนี้ขอย้อนเรื่องหมู่บ้านก่อนเนาะคะ คือเป็นกรรมการกองทุนหมู่บ้าน เสร็จแล้วทำงานไปเรื่อยๆ ก็ได้เป็นประธานกองทุน พอหลังจากที่เราเป็นประธานกองทุน เราก็ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด ดูแลชาวบ้าน ดูแลชุมชน ลดปัญหาขัดแย้งในชุมชน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราภาคภูมิใจ แล้วกลับมาเรื่องเกษตรก็คือ ทุกครั้งที่นกเห็นรอยยิ้มของชาวบ้าน เวลามาถามว่าปัญหาเกิด ต้องแก้ไขยังไง พอเราตอบเขาไปแล้วเขาแก้ไขแล้วเขาทำได้ เราก็รู้สึกดี ค่ะ แล้วก็จะมีครั้งหนึ่งที่หัวหน้าได้ข้อมูลเกี่ยวกับแอปบอกลิงอะค่ะ เกี่ยวกับแบบ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ บอกดิน คือมันเป็นแบบว่า ชาวบ้านอะที่ไม่มีโฉนดพื้นที่ตกสำรวจ ก็จะเข้าตัวนี้ค่ะ แล้วก็เข้าไปตรงณจุดที่มันตกสำรวจ เราก็ปักหมุด เราก็แจ้งไปที่เขา เขาก็จะส่งจดหมายมาให้ แล้วเขาก็บอกว่าประมาณปีนี้เขาจะเข้ามา ซึ่งตัวนี้ก็คือทำแล้วทำจริง และได้ผลจริง ๆ มันก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ เรียนรู้แล้วบอกต่อแล้วเขาได้ใช้จริง แล้วได้ประโยชน์จริง ๆ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านเทคโนโลยีของด้านการเกษตรเนาะค่ะ ก็ ส่วนเรื่องการใช้แอป Farmbook อะค่ะ อย่างในชุมชนนกอะ จะมีทั้งวัยรุ่นและคนมีอายุ ถ้าเป็นวัยรุ่นเราเรียนเราสอนเขาเราก็จะบอกเขาว่าการทำต้องใช้แบบความเข้มแบบรอบคอบนิดนึง ถ้าเราลงผิดบางทีมันก็อาจจะแก้ไขอะไรไม่ได้ เขาก็เชื่อแล้วทำให้ปัญหาในชุมชนนะคะเรื่องการขึ้นทะเบียนน้อยลง ค่ะ ก็อย่างมีพี่ที่มีป้าค่ะที่อยู่ทางโซนนู้น แกขึ้นทะเบียนจากคนละอำเภอ แต่ว่าทำนาที่นก แต่ว่าคือขึ้นทะเบียนเกษตรกรครั้งแรกอ่ะมันต้องขึ้นจากที่เราใช่ไหมคะ ที่แปลงไหนที่นั่นต้องขึ้นที่แรก แต่พอปีต่อไปอ่ะขึ้นที่ไหนก็ได้ถูกไหมคะ ทีนี้เขาก็ไปขึ้นบ้านเขา แล้วพอดีว่า คือมีการคีย์ข้อมูลผิด แล้วด้วยเนื่องด้วยแกอายุเยอะเนาะ เวลาเซ็นก็คือไม่ได้ดูข้อมูลชัดเจน ก็เซ็นไปก็ตกไป9ไร่ ก็ได้แค่4ไร่ ก็ตอนนั้นนกก็เข้าไปช่วย แต่ช่วยแล้วก็ไม่ได้ แต่ว่านกก็พยายามสื่อสารบอกว่า การที่เราไม่ได้ ถ้าเราไม่มีเอกสาร เราไม่สามารถยืนยันได้ โชคดีที่น้าแกรับฟัง แล้วก็โชคดีที่แกไม่ร้องเรียน <laughs> ทำให้ไม่เกิดปัญหาในเกษตร ก็นี่มันก็เป็นความภาคภูมิใจที่เราทำได้ค่ะ ก็ในส่วนการเรื่องเสียสละก็คือนกจะ ไปทุกงานค่ะ ที่เราพร้อม ไม่ใช่ไปทุกงานที่เราอยาก คือถ้าเขาบอกมา10งาน งานเราพร้อมแค่5งานเราก็ไป แต่ถ้าเราไปแล้วเราก็ทำด้วยใจและทำจริงๆ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นผลผลิตของสวนนกอะค่ะ ก็พอดีบ้านนกทำอินทรีย์เนาะ บางปีก็ข้าวมันจะสุกไม่พร้อมกัน ก็จะใช้วิธีเกี่ยวมือแล้วก็ฟัดข้าวอะค่ะทำแบบโบราณค่ะ ผลผลิตในสวนนกอะจะขายตามฤดูกาล ก็คือจะมีแบบมะกอกออกตอนไหนเราก็เก็บไปขาย อะไรแต่อะไร คือถ้ามันออกเราก็เก็บขาย แต่เราขายราคาแบบบ้านๆจริงๆ แล้วเขาก็จะซื้อเราตลอด มันก็จะยั่งยืน เพราะเราไม่ได้ขายแพงค่ะ ก็พอดีว่านกอะได้มีโอกาส ไปขุดโคกหนองนาเนาะทำให้แบบเชื่อมโยงทุกอย่าง ตั้งแต่เกษตรพัฒนาชุมชนปุ๊บ เรามีโคกหนองนา เรามีสวน เรามีนา เราเป็นเครือข่ายสพกก็เลยจัดการอบรม เชิญท่านอาจารย์ พานักเรียนมาทำให้ทุกคนได้มีโอกาสเรียนรู้ไปด้วยกัน ทั้งวิทยากรก็เรียนรู้ ลองผิดลองถูกร่วมกันทำให้ทุกคนได้ความรู้ และมันเป็นเหมือน โชคดีของเด็กที่ได้มาเรียนรู้ แล้วเกษตรจังหวัดเซ็นใบประกาศให้ทำให้เด็กๆได้เป็นใบเบิกทางสำหรับเวลาเรียนจบแล้วไปต่ออะค่ะ ก็อย่างน้อยก็เด็กก็มีความรู้ด้านการเกษตร เพราะว่าสมัยนี้คือเรารู้รอบด้านก็จะเก่งรอบด้านค่ะ ก็ในส่วนของนก ด้าน องค์ความรู้ อาจจะไม่เก่งเหมือนทุกท่าน แต่เรารู้ว่าเราเก่งในความเป็นเรา เราไม่อยากเก่งเหมือนใคร เราทำแค่พอดีทำแล้วเรามีความสุขแค่นี้แหละค่ะ มัน จะใช่เรา ส่วนในเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติคือนกจะ ชอบในส่วนของการสร้างป่า แล้วก็เหมือนสร้างระบบนิเวศให้ดี พอเราสร้างระบบนิเวศให้ดี เราก็ใช้วิธีแบบวิถีชาวบ้าน ปลูกข้าวเสร็จเก็บเกี่ยว ไถกบตอซัง ปลูกปอเทืองถั่วพ้า แล้วก็ทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทำเชื้อราไตรโคเดอร์มาดูแลพืช ประมาณนี้อะค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นผลผลิตที่นกแปรรูป จะเป็นรูปถ่ายที่ว่าขนมที่ทำอะค่ะ ก็โชคดีเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วที่ท่านผู้ว่าไกรสรกองฉลากอะค่ะ พอดีเป็นเครือข่ายยาสมัครก็ทำขนมไปให้ท่านชิม ปีนั้นคือพอดีเขาบอกว่าทำไมเราไม่ทำผลผลิตที่มาจากข้าว นกก็เลยเอาข้าวมาทำกลีบลำดวน แล้วก็ไปให้ท่านชิม รสชาติก็อาจจะแปลกๆ แต่ว่าอย่างน้อยก็คือมันเป็นสิ่งที่เราทำเองแล้ว มันแบบต้นน้ำปลายน้ำคือเราทั้งหมดนั่นแหละค่ะ ก็ได้บอกท่านประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวดูวิดีโอวันที่อาจารย์มานิดนึงนะคะ ค่ะก็อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศวันงานนะคะที่มา ก็ในส่วนของ วันงานก็จะมีเด็กนักเรียนมานั่งตรงนี้แหละค่ะมาเรียนรู้ด้านการปลูกต้นไม้ด้านการทำเชื้อรา แล้วก็จะมีการดูเรื่องด้วงว่าวงจรชีวิตเรื่องด้วงเป็นยังไง ค่ะ เพราะว่า ด้วงบ้านเรายังไม่มีใครทำเนาะอย่างน้อยคือรู้จักวงจรชีวิตมันก็ยังดีแล้วก็ในส่วนของนกวันนั้นก็จะมีเครือข่ายมาเยอะจะมีพี่โอนที่มาจากรัตนะพี่เขาจะถนัดด้านการเพาะกล้าไม้นกก็ได้เรียนรู้จากพี่เขาแล้วก็มาลงมือทำในสวนของตัวเองหยิบนู่นจับนี่มาเพาะปลูกในสวนของตัว อันนี้จะเป็นการทำเชื้อราไตรโคเดอร์มาค่ะเราก็จะสอนวิธีการทำเทคนิคการทำให้กับเด็กๆเขาก็ได้ไปปรับใช้กับตัวเอง ค่ะ แล้วก็ท่านนายกก็มาร่วมเป็นเกียรติในงานด้วยเพราะว่า ท่านนายกจะใจดีมากไม่ว่างานไหนคือถ้าทางเราชวนท่านก็จะให้เกียรติมาทุกครั้ง ค่ะ ก็ในส่วนของนก คือจะเชื่อมโยงกับทุกหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็น ทางท่านนายกเนาะแล้วก็จะมีเครือข่ายเด็กและเยาวชนที่เราดูแลก็เลยเชื่อมโยงกันหมด ค่ะ นี่จะเป็นภาพนะคะแต่ว่าเสียงคือฟังจากนกแล้วกัน <laughs> ถ้าฟังจากในนี้ก็ <laughs> สั่นเหมือนกันอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> คือวันเนี้ย ก็จะพยายามพูดให้ดีที่สุด <laughs> ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคน ไม่ค่อย เท่าไหร่ในเรื่องการพูดจะเป็นคนที่จรวด missile มาเองค่ะคือพูดเร็วมากฟังไม่ทันเลย <laughs> ค่ะพยายามลดความเร็วอันนี้ทางเจ้าหน้าที่เกษตรนะคะก็ได้มาให้ความรู้ด้วย มาตรงนี้มาสอนเด็กพอสอนเสร็จเด็กก็ได้ความรู้ไปบอกพ่อบอกแม่ค่ะ ค่ะ ก็ณวันนี้ขอบอกอย่างหนึ่งนะคะ ว่า ตอนแรก ที่หัวหน้าเกษตรสันติเสียชีวิต ใจแรกคืออยากถอยแล้วค่ะไม่อยากลุยต่อแล้วเพราะว่า หัวหน้าสันติคือท่านส่งเพราะว่าท่านแบบอยากให้เราได้ลุยตรงนี้เนาะ ก็คือ ท่านไม่อยู่แล้วอ่ะแต่ใจคิดอีกอย่างหนึ่งคือ ในเมื่อท่านไม่อยู่แล้วอ่ะสิ่งที่ดีที่สุดคือทำให้ดีที่สุด ถ้าได้ที่หนึ่งมันก็จะดีที่สุดเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายให้กับเกษตรตำบลที่ท่านทำงานแบบ ไม่ว่าเวลาไหนอะค่ะเกษตรกรอะเขาไม่เลือกเวลานะคะเขาโทรมาหานกทุ่มหนึ่งพี่ตกจำนวนไร่เท่านี้ดูให้หน่อยทำไมไม่มีชื่อพี่นกก็ส่งไลน์หาหัวหน้าหัวหน้าคะช่วยเช็คหน่อยเพราะว่าคือคนละตำบลคนละอำเภอไม่มีข้อมูลหัวหน้าก็บอกครับครับ เดี๋ยวผมดูให้ คือทุกครั้งที่ขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าไม่มีระบุเวลาหัวหน้าดูแลทุกอย่าง ดูแลข้อมูลทุกอย่างสอนเราบอกเรา มันเป็นอะไรที่ เรารู้สึกดีอะค่ะ คือการที่เราเป็นเกษตรกรเนาะ มีหน้าที่ดูแลชาวบ้าน มีหน้าที่คืออกมดูแลชุมชนเนาะชุมชนส่งมาเราขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ แก้ไขให้เราโดยที่ไม่มีเงื่อนไข นั่นคือการปฏิบัติหน้าที่ที่ดีที่สุด
ยอมรับในความเป็นพี่นกคือความเป็นจิตอาสาแล้วก็ ช่วยงาน ทุกๆเรื่องที่ตัวเองทำได้และที่สำคัญคือเห็นพี่นกเนี่ยบูรณาการทุกสิ่งอย่างที่ตัวเองได้เรียนรู้ค่ะมาทำโฮมสคูลให้ลูกนะคะซึ่งพี่นกทำคือพี่นกไม่ได้ทำคนเดียวแต่ว่ามีลูกสาวติดมาด้วยก็คือลูกสาวได้เรียนรู้แล้วก็ค่อยๆซึมซับอันนี้คือสิ่งที่พวกเราเห็นในฐานะที่คนทำงานด้านเด็กเนี่ยจะมองว่านี่แหละก็คือจริงๆแล้วทั้งในระบบและนอกระบบเนี่ยการเรียนรู้มีความสำคัญ พี่นกเนี่ยจะเป็นตัวอย่างนั่นคืออยากจะยกตัวอย่างในหลายๆที่กรณีที่เคสพี่นกก็คือว่าการเรียนคือพี่นกไปไหนพี่นกก็จะเอาลูกไปด้วยนะคะแม้แต่กระทั่งไปอบรมแทนหยาที่กรุงเทพก็ชวนลูกไปด้วยแล้วก็เอาเคสตัวเองเนี่ยเล่าให้พี่น้องเครือข่ายได้ฟังคือประสบการณ์ตรงนี่คือสิ่งที่เห็นแล้วก็ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะเรียนรู้จริงจากผู้รู้จริงและผู้ที่ประสบจริงโดยตรงนะคะ พี่นกบูรณาการทุกอย่างดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เห็นและก็อย่ากำลังเห็นการเติบโตของลูกสาวพี่นกที่กำลังดำเนินรอยตามแม่ไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งไม่ต้องเป็นต้องเก่งทุกเรื่องแต่ทุกอย่างฉันรู้ฉันทำได้นี่คือ พลังของเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังจะเติบโตดูแลพวกเราที่จะเป็นวัยอาวุโสต่อไปนะคะขอเชียร์พี่นกและก็ให้พี่นกทำความดีตรงนี้ค่ะให้ต่อเนื่องเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องชนะใครชนะตัวเองเนี่ยค่ะสำคัญที่สุดแล้วค่ะขอบคุณค่ะ